บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ บริเวณตลาดใหญ่ครับสะพาน รัตนโกสินทร์200ปีครับผม แม่น้ำมูลเฮางามงามครับยามมื้อเช้าครับผม นี่ครับก่อน6โมงเช้าครับใกล้ๆสิ6โมงเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเก็บภาพงามๆมาฝากทุกๆท่านครับ ซ้ายมือเฮาคือตลาดใหญ่ครับขวามือวารินชำราบครับผม พระอาทิตย์งามแฮงครับแม่น้ำมูลเฮาก็งามครับผม หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับพี่น้อง เกาะกลางแม่น้ำมูลก็คือเกาะหาดวัดใต้เนาะครับเลยไปหันก็จะเป็น สะพาน100ปีสมเด็จย่าเนาะครับเนาะ นี่ครับ แม่น้ำมูลครับสะพาน รัตนโกสินทร์200ปีนะครับ รถก็แล่นห่างๆครับเพราะว่ายังเช้าๆอยู่ครับพี่น้อง ฝากฝั่งตะเวนตกครับ ก็จะเป็นสะพาน เสรีประชาธิปไตยเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งทางนั้นครับ นะครับ เดี๋ยวเราสิถ่ายรอบๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ช่วงเช้าๆครับผม นี่คือตลาดใหญ่ครับ ตลาดใหญ่
แม่น้ำมูลใส ไหลผ่านบ้านเฮาบน ไหลเลี้ยงผู้คนเลี้ยงลูกหลานอีสานบ้านเฮา คนเมืองอุบล เฮาทุกคนฮักกันเด้อเจ้า หากผ่านไป บ้านเฮา แวะกินข้าวเช้าเฮือนเด้อเพิ่น แม่น้ำมูลใส ไหลนานลูกหลานอาบกิน ใครเคยได้ยินเมืองดอกบัวคอยก็ขอเชิญ เที่ยวเมืองอุบล200 ปีบ้านเฮาสาเกินมีสาวแก้มเปิ้นเวินคอยทายมาพายไม้สา ฟังเสียงพินให้แน่ ฟังเสียงแคนให้แน่ แล่นแตลแล่นแตลแล่นแตลสาวฟ้อนแห่ต้นเทียนพรรษา มาเฮามาฟ้อนแห่ต้นเทียนคุ้มวัดใต้วัดกลางแห่มาแห่เทียนพรรษาพากันแห่เวียนวัดป่าวัดแจ้งวัดทงสาวเจ้าก็คงงามนอปานเสียนพากันมา แห่เทียนสาวบ้านเฮาบุญเขาพรรษา แม่น้ำมูลใส ไหลผ่านบ้านเฮา บน เหมือนแค่เบื้องบนสงสารนอหลานพ่อคำพง พ่อทนฝันฝ่าเพื่อลูกหลานบ่ยานคนโกงลูกหลานพ่อ คำพง รำลึกอยู่พ่อผู้ก่อเมืองแม่น้ำมูลใส ไหลผ่านอุบลเมืองคอ มาช่วยสานต่อบ้านอุบลเฮาให้หุ่งเฮือง ปู่เฮาก็มาทั้งพระบอพระตาพระเสียงมาสร้างบ้านแปลงเมืองแทนปู่ทวดของเฮาต่อไป